ลูกค้าสั่งเป็นเต็นท์มองโกขนาด 3 เมตรสีขาว ตอนนี้สินค้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ของเต็นท์ทุกอย่างที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ในชุดก็จะมีในนี้จะเป็นถุงน็อตนะครับ จะมีทั้งหมด 22 คู่ เรานับให้แล้วนะครับ มี 22 คู่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผ้าเต็นท์นะครับ ด้านในเขาจะเป็นสีทองนะครับ อันนี้ก็ ผ้าคลุมเต็นท์ นะครับ ก็จะประมาณนี้สีขาวลายนี้นะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นผ้าสีทองนะครับ เอาไว้ติดตั้งด้านใน อันนี้ผ้ามุงตรงหัวโครงตรงนั้นนะครับ จะเป็นทรงกลมแบบนี้ ผ้านี้น่าจะเอาไว้รอง พื้นนะครับ พื้นเต็นท์ อันนี้ก็เอาไว้กันฝนนะครับ กัน เป็นทรงกลมแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะมาในส่วนของตัวโครงนะครับ เราก็จะแยกให้ลูกค้า ดูก่อนนะครับ ก็คือเหล็กแบนเนี่ยมันเอาไว้ทำ ลักษณะทรงโค้งนะครับ ตัวที่ไม่มีแง่งเฉียงแบบนั้นเอาไว้ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของด้านล่างนะครับ ส่วนมันจะมีตัวหนึ่งที่จะมี ตัวสี่เหลี่ยมนะครับ หน้าตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้จะเป็น ประตูด้านหน้านะครับ ก็อันนี้ ด้านล่างก็มาประกบคู่กับด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงด้านบนนะครับ ถ้าด้านบนเขาจะมีเฉียงเฉียงให้หมดเลย ก็ อันนี้จะเป็น ตัวบนสุดของเต็นท์นะครับ เอาตัวนี้ประกอบเข้ากับท่อนเหล็กขนาดสั้นนะครับ 132 เซน มันมีทั้งหมด 15 ช่องนะครับ ลูกค้าเสียบไปเลย 15 ช่อง หลังจากนั้นเราก็เอาตัวเนี้ยประกอบกันให้เป็นทรงโค้ง แล้วก็เสียบต่อจากเหล็กท่อนนั้น ครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งเสาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวกลมๆจะมี 13 บวกกับ เสาเหลี่ยม 2 ชิ้นเป็น 15 เหมือนกันนะครับ เสาเหลี่ยมก็คือด้านหน้าประตูเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ต่อกับตัวพื้น โครงด้านล่างตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ทำการคลุมเต็นท์ได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้สินค้ามา ครบแล้วพร้อมจัดส่งนะครับ